Deepal Maxtech Udon ธานีสวัสดีครับจตุพลขออนุญาตมาแนะนำใน EP ที่ 3 ครับ วิธีใช้ S05 ใน EP ที่ 3 โดยหลักๆในการตั้งค่าของตัวรถจะมีความหมายในการตั้งค่าและต่อการใช้งานที่เหมาะสมสำหรับลูกค้านะครับ ไปกันเลยครับในไม่กี่นาทีนี้ครับ อย่างแรกครับหน้าจอหลักเรากดตัวรูปรถนะครับ เป็นตัวหลักในการที่เราจะตั้งค่า เราจะเห็นตัวโหมดหลักด้านซ้ายเรียงลงมานะครับ มีหลายโหมดและหลายฟังก์ชันสำหรับคลิปวิดีโอนี้จตุพลจะเริ่มจากคำว่าขับนะครับ ในความหมายของว่าขับก็คือหมายถึงการตั้งค่าโหมดเกี่ยวกับการขับขี่ของตัวรถนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มบรรทัดแรกก่อนเลยครับคำว่าประหยัด ตัวรถจะถูกจัดสรรพลังงานให้อยู่สถานะของความประหยัดการกดคันเร่งที่ไม่ตอบสนองได้ดีมาก ระบบปรับอากาศ หรือการควบคุมหรือการคืนพลังงานกลับจะถูกตั้งค่าให้อยู่ในสถานะการคืนพลังงานกลับสูง หรือเราเรียกที่ว่าระบบ regen ที่เราถอนเท้าจะมีการหน่วงเข้ากลับไปชาร์จแบต ถ้าเราเลือกโหมดประหยัดนะครับ จะอยู่ในสถานะของการทำงานที่ให้หน่วงมากขึ้นหน่วงแรงขึ้น เพราะต้องการให้ตัวรถประหยัดนะครับ รวมถึงการตอบสนองการขับขี่ก็จะอยู่ในโหมดของคำว่าบังคับให้ประหยัด ถ้าเราเลือกสบายคือสถานะปกติที่ตัวรถตั้งค่าเป็นปกติไว้นะครับ ถ้าเราเลือกสปอร์ตนะครับ การตอบสนองของคันเร่งจะดีเยี่ยมมากขึ้นนะครับ การ gen พลังงานก็คือจะน้อยเพื่อให้เราตอบสนองการขับขี่ในลักษณะของโหมดของคำว่าสปอร์ตนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็จะเปลืองพลังงานมากขึ้น แต่ตอบสนองการขับขี่ได้อย่างสนุกสนานนะครับกำหนดเองครับตัวหลักครับด้านขวา ลูกค้าจะใช้ประโยชน์ตรงนี้อย่างไร ถ้าเราเลือกกำหนดเองนะครับขออนุญาตนะครับห้ามเปิดประตูด้านขวาสักครู่ครับ พอเราเลือกกำหนดเองจะมาที่หน้าจอนี้นะครับคำว่าโหมดเร่งความเร็ว เขาหมายถึงการตั้งค่าของแป้นคันเร่งคำว่าช้า หมายถึงการตั้งค่าในการตอบสนองของคันเร่งช้า เรากดลงไปเท่านี้ ยังไม่มากดลงไป เยอะขึ้นก็มาช้า นั่นคือการตอบสนองของคันเร่งว่าจะให้เป็นช้ามาตรฐานหรือเร็ว ฉันใดฉันนั้นครับถ้าเราเลือกเร็ว แตะคันเร่งนิดเดียว ตัวรถก็จะตอบสนองทันทีนะครับ นี่คือการตั้งค่าของโหมดเร่งความเร็วก็คือ หมายความว่าการตั้งค่าของระดับของคันเร่ง ต้องการตอบสนองช้ามาตรฐานเร็วนั่นเองครับ โหมดบังคับเลี้ยวครับ หมายถึงอย่างไร โหมดบังคับเลี้ยวหมายถึง ถ้าเราเลือกสบายพวงมาลัยจะอยู่ในน้ำหนักที่เบานะครับ มาตรฐานคือค่าปกติน้ำหนักของพวงมาลัยจะอยู่ปกติ แต่ถ้าเราเลือกสปอร์ตน้ำหนักของพวงมาลัยจะมีความหนักมากขึ้นและหนืดมากขึ้นเพิ่มความมั่นใจในโหมดการขับขี่ ให้เรารู้สึกว่าตัวพวงมาลัยมีน้ำหนักนะครับในการขับขี่ด้วยความเร็วก็จะได้เกิดความมั่นใจ เราสามารถตั้งค่าน้ำหนักพวงมาลัยผ่านคำว่าโหมดบังคับเลี้ยวได้นะครับ ระดับการกู้คืนพลังงานนะครับ ในบางยี่ห้อมีให้เลือกอยู่แค่เพียง 3 ระดับ 4 ระดับ แต่ของ Deepal แล้วแตกต่างกันออกไปเดี๋ยวมาดูกันครับ มาตรฐานครับถ้าเราเลือกมาตรฐานในการคืนพลังงานกับ เวลาลูกค้าถอนคันเร่งลูกค้าจะรู้สึกว่ามีการหน่วงของตัวรถ นั่นคือการเอาพลังงานจลน์ที่มันเหลืออยู่เนี่ยกลับไปที่การชาร์จของ แบตเตอรี่ ให้พลังงานไม่เสียเปล่า จะมีการหน่วงโดยบางทีคือแทบจะไม่ต้องใช้เบรกนะครับ ถอนเท้าปั๊บรู้สึกหน่วงและเบรกเลย นี่คือค่ามาตรฐาน แต่ถ้าแรงขึ้น เราเลือกแรงขึ้นและถอนเท้ารู้สึกหน่วงมากเกินไปทำให้ผู้โดยสารด้านหลังรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนนะครับ หมายความว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเราจะทำงานเรื่องของหน่วงพลังงาน เราจะรู้สึกได้ทันทีครับว่าแทบไม่ได้ใช้เบรกเลยตัวรถจะมีการหน่วงแต่ข้อดีของพวกนี้ก็คือ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ไฟกลับมาได้เยอะที่สุดนะครับ ทั้งมาตรฐานและแรงขึ้นตัวนี้ก็ยังไม่ถูกใจอีกเรามาเลือกกำหนดเองครับคำว่ากำหนดเองคุณลูกค้านะครับ จะสามารถเลื่อนปรับได้ว่าอยากให้หน่วงมากหน่วงน้อย ถึงตั้งแต่0ถึง100%แสดงว่ามันจะต้องมีหนึ่งในระดับนี้ที่ในการหน่วงแล้วลูกค้ารู้สึกว่ามันเหมาะสมกับลูกค้าในการใช้งานเราสามารถเซตได้ ซึ่งบางยี่ห้ออาจจะเซตได้เพียง 3 ระดับ 4 ระดับในการหน่วงนะครับ แต่ว่านี้คือ0ถึง100%เราสามารถเซตเองได้สำหรับโหมดของการ gen พลังงานกลับหรือโหมด KERS Kinetic Energy Recovering System ตัวด้านนี้ก็สามารถเซตได้0ถึง100%ตามความการใช้งานเลยครับ ระบบช่วยเบรกครับ อันทันสุดท้ายนะครับ หมายถึงการตอบสนองอย่างไรสำหรับตัวเบรก สบายคือสถานะแบบปกติแตะเบรกปั๊บทำงานตามปกติ แต่ถ้าในขณะเดียวกันเราเลือกสปอร์ตปั๊บแตะเบรกนิดเดียวเบรกทำงานได้อย่างรวดเร็วคือโหมดสปอร์ต ถ้าอธิบายง่ายๆ ระบบช่วยเบรกหมายถึง การเซต ระดับการทำงานของเบรกให้ตอบสนองไวหรือแบบปกตินั่นเองครับ นี่คือโหมดกำหนดเองนะครับ ในบรรทัดแรกที่เราเลือกมาทำคลิปวิดีโอใน EP ที่ 3 กับการใช้ S05 ใครที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถที่จะสอบถามมาทางคอมเมนต์ได้จตุพลจะตอบให้ทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่รับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จตุพลด้วยนะครับ กดบันทึกไปเลย โอเค ในรายละเอียดการขับก็จะเพิ่มเติมครับว่าเราจะเลือกเป็นระบบจดจำการตั้งค่าทั้งหมดหรือเปล่า เราเลือกเสร็จก็คือต่อไปมันก็จะขึ้นในโหมดการขับขี่เดิมที่เราตั้งค่า จอดแบบสะดวกสบายเกี่ยวกับการเซตน้ำหนักเบรกตอนที่เข้าจอดนะครับให้มีความลื่นไหล หรือว่าการตอบสนองเวลาที่เราถอยเข้าซองจะต้องใช้เบรกบ่อยๆนะครับลองเลือกดูว่าจะใช้แบบนี้หรือเปล่า หรือว่าใช้แบบปกตินะครับ ระบบช่วยควบคุมลงทางลาดชันตัวนี้ Hill Descent Control หรือ HDC นะครับถ้าเราเปิดเสร็จจะมีสัญลักษณ์ขึ้นตรงด้านนี้นะครับ เอาไว้กรณีที่คุณลูกค้านะครับ ลงเขาในทางลาดชันเราใช้เบรกไม่เก่งนะครับ พอชันมากๆ ถ้าเราใช้เหยียบเบรกนานๆมาอาจจะเกิดเบรกไหม้เบรกแตกได้ เราเลยมีโหมดนี้ครับ เอาไว้ให้สาวๆนะครับ หรือว่าคุณผู้ชายที่ขับรถยังไม่คล่องเหมือนนักแข่ง ถ้าลงเขาชันๆ กดโหมดนี้ครับ Hill Descent Control ขึ้นตามรูปเลยครับ ตัวรถจะควบคุมความเร็วรถอยู่ในช่วงประมาณ 7 ถึง 35 ถึง 40 กิโลเมตร และเราก็จะทำหน้าที่คุมแต่พวงมาลัยแล้วปล่อยเขาลงเขาโดยอัตโนมัติ จะเป็นการจัดสรรการทำงานของตัวรถ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยขณะลงทางลาดชันให้กับคุณลูกค้านะครับ ESC ครับ ระบบนี้นะครับจะเปิดไว้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราสั่งปิดนะครับ หมายถึงว่าปิดเรื่องของการควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวทำไมต้องเปิดและปิดการทำงานของระบบนี้อธิบายอย่างง่ายครับ ย่อมาจาก Electronic Stability Control นะครับ ESC นะครับ คือจะทำหน้าที่รักษาสมดุลของล้อในขณะที่รถของเรานะครับ วิ่งในสถานะคือ ปกติ ไม่ได้ลื่นไม่ได้อะไรก็คือล้อจะหมุนเท่ากันแบบตามรูปภาพ แต่ถ้าเราจับได้ว่ามีล้อไหนล้อหนึ่งหมุนเร็วกว่า เราจะอ่านว่ามันลื่นแล้ว ตัว ESC จะทำหน้าที่ไปส่งแรงเบรกไปที่ล้อนั้น และจัดสรรให้ล้อทุกล้อหมุนเท่ากันเพื่อการทรงตัวกลับมาได้อย่างดีเยี่ยม แต่ทำไมต้องมีปุ่มให้ปิดกรณีคุณลูกค้าไปติดหล่มนะครับล้อที่มันหมุนฟรีอยู่แล้ว และมันติดหล่มอยู่แล้ว เรายิ่งส่งแรงเบรกไปที่ล้อนั้น ก็ยิ่งจะออกจากหลุมไม่ได้ เราเลยมีปุ่มให้ปิดและเปิด ดังนั้นในเหตุผลที่มีปุ่มปิดและเปิดก็เพราะเรื่องดังกล่าวนั่นแหละครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การใช้งาน แต่ว่าถ้าขับปกติต้องแนะนำเปิดนะครับ เพราะว่านอกเหนือจากพวงมาลัยที่เราควบคุมแล้ว ในความปลอดภัยยังมีความสำคัญว่าเราจะต้องพึ่งช่วงล่างอยู่ว่าเพื่อให้รถไม่เกิดการลื่นไถลไม่ให้เสียการทรงตัวและไม่ให้พลิกคว่ำและเราก็คุมพวงมาลัยช่วยไปด้วย ถ้าเราไม่มีประสบการณ์ตัวโหมดช่วงล่างก็มีคอยดูแลคุณลูกค้านะครับเพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจในการขับขี่ในเหตุฉุกเฉินได้ด้วยครับ ออโต้โฮครับระบบป้องกันรถไหลขณะจอดเราคุ้นเคยแล้ว ถ้าเราเปิดระบบหมายถึงถ้าเราเหยียบเบรกตอนจอดไฟแดงนะครับ ตัวออโต้โฮทำงานนะครับ จะมีสัญลักษณ์ตัว A และเป็นสีเขียวขึ้นแล้วเราก็ถ้าเราเติมคันเร่งมันจะหลุดจากการล็อก แสดงว่าถ้าเราจอดไฟแดงเหยียบเบรกค้างสุดปั๊บถอนเท้าได้เลยนะครับออโต้โฮจะทำงานขึ้นสัญลักษณ์ออกมานะครับ และที่สำคัญก็คือถ้าเราไฟเขียวแล้วเราเติมคันเร่งมันก็จะหลุดออก เดี๋ยวฝ่ายขายจะแนะนำในระบบนี้อีกทีให้คุณลูกค้าสรุปก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบป้องกันรถไหลขณะจอดนั่นเองครับ ระบบการแจ้งเตือนเสียสมาธินะครับ ถ้าเปิดไว้นะครับ ตัวด้านหน้าจะมีตัว DMS ตัวด้านนี้คอยจับหน้าของเรานะครับว่าอยู่ในสถานะมองทางหรือเปล่านะครับ และเขาจะคอยเตือนเราตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ด้วย แล้วก็แจ้งเตือนความเมื่อยล้า ตามสถานะก็คือจะใช้ตัวกล้องเหมือนกันโดยจะอ่านค่าว่าเราเมื่อยล้าหรือเปล่า จากการกระพริบตาหรือว่าการทำงานของการที่อ่านค่าจากกล้องและใบหน้าของเราและสายตาของเรา เป็นระบบควบคุมพฤติกรรมการขับขี่ เปิดระบบไว้ก็เพื่อความปลอดภัยเช่นกันครับสำหรับหมวดแรกนะครับคำว่าการขับนะครับ จบไปทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 3 นะครับ เรื่องของการตั้งค่าและวิธีการใช้ S05 ใน 8 นาที เดี๋ยวติดตามไว้ เดี๋ยวจตุพลจะมาแนะนำในคลิปต่อไป กดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์สอบถามได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยครับจตุพลขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ